โอเค ตอนนี้อยู่เกม SoulBlade นะเกมนี้บอกเลยว่าไม่เคยเล่นในช่องมาก่อนเลยนะครับก็เป็นเกมเราต่อสู้นะมีตัวละครค่อนข้างเยอะเลยนะครับดูดิ มีโวคองนะครับ อันนี้เหมือนรูรูริโป้เลย อันนี้เป็นแบบสายเทค นี่เป็นตัวผู้หญิงนะครับผมจะเล่นวูคองแล้วกันตัวนี้ก็เท่นะสองตัวนี้แล้วก็มี skin ด้วยเนี่ย skin โคตรเยอะเลย บอกเลยว่าโคตรเท่นะเดี๋ยวไปดูวูคองก่อน นี่ วูคองก็จะมีร่างนี้ที่เท่มาก ตัวนี้ร่างใหม่เหรอไม่เคยเห็นเลย เกมนี้มันออกมานานมากแล้วนะอันนี้คืออะไร เป็นพวกเซต item เหรอ ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนวู้ โคตรเฟี้ยว แล้วมาใส่ item ด้วยเหรอไม่เคยรู้มาก่อนเลย เอ่อนี่คืออะไร นี่กดแบบเมื่อกี้นี่ใช่ไหม เดียวกันป่าวะ เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นอันเดียวกันนะเป็นแบบน่าจะเป็นพวกตีบงตีบวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม จะเอาร่างนี้แล้วกันนะร่างความมืดไปเดี๋ยวเราไปซัดกันเลยนะฮะ อ๋อนี่บอกเลยว่าโคตรเท่ ฟองของเราแอบไป มีหลายโหมดนะ เอเล story เอเลนี่คือเล่นไปเรื่อยใช่ไหม มี challenge ด้วยเอา challenge แล้วกันเล่น challenge จะไม่ต้องเรื่องเยอะนะไป บอกเลยว่าเกมนี้เล่นง่ายครับผม combo แบบโคตรมันอะ แบบ easy อ๋อได้แค่ easy นะเพิ่งเพิ่งโหลดมา แต่เคยเล่นนานละเกมเนี้ยโคตรมันบอกให้ ใครยังไม่เคยเล่นแบบลองเล่นดูฮะ เดี๋ยวจากไอ้น้องวูคองร่าง dark อันนี้คือตรงนี้จะเป็นการพุ่งนะฮะจะเป็นการพุ่งไป อันนี้เป็น skill กด skill นี่เห็นไหมมันจะมี combo ให้เรากดนะเดี๋ยวเรากดให้ดู นี่ผมก็ไม่ได้นานนะดู skill combo โอ้ก็พุ่งตีได้ เนี่ยเราพุ่งตีได้เนี่ย ผมไม่ได้ตั้งปุ่มนะอาจจะเล่นยากนิดนึงนะฮะ นี่ไงล่ะโอ้โหบอกเลยว่า อีกฝั่งนี้สู้ไม่ได้นะ สู้ไม่ได้เลยหมด easy โอ้โหนะฮะ บอกเลยว่าชิวๆนะเราไปเล่นโหมด normal นะครับเล่นไปเรื่อยนะมันมีหลายโหมดให้เล่นก็ ใครเล่นโหมดเนื้อเรื่องก็ไปเล่นโหมดเนื้อเรื่องได้นะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูเล่นให้ดู gameplay มันนะครับ มาวูคอง มาผม มาวูคองเจอวูคอง หลบแล้วก็ skill ใส่เลยอุ้ยไม่โดนเฮ้ย เนี่ย อยู่กลางอากาศแล้วก็กด skill พุ่งไม่ได้เหรอนี่ระเบิดกลางอากาศโอ้บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวว่าตี ตีไว้นี่โอ้โหอุ้ยโอ้มันสวนมันสวนมันสวนหลบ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 ต้องหลบต้องหลบโอ้โหหลบไม่ได้ stun ว่ะ วูคองมันตี stun อ่ะ โอ้โหเฮ้ยมันโหดจังวะ เฮ้ยไปเลื่อนลำรถเลยอ่ะ ไปเลื่อนลำไม่ลดเลยอ่ะนี่ไง นี่มันก็ไม่ลดมันมันก็ไม่ลดเหมือนกันเนี่ยมันมันจะต้องเก็บแต้มไปนะ อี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 โอ้ย skill นี้โคตรโหดเลย นี่ไง skill นี้โคตรโหดเลยโอ้โห ใครจะสู้ได้อะ skill เนี้ย ฮะ ใครสู้ได้อะ ใครสู้ไม่ได้อะ skill เนี้ย <laughs> โอ้โหตายโคตรไว เจอ skill นี้เข้าไปนะครับบอกเลยว่า combo โคตรมันนะเกมนี้ ฮะเอ้ามันไม่ตายเหรอ มันยังไม่ตายว่ะ ลบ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 โอเค ก็ทุบนี่ skill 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 นี่ไงล่ะ เอามา สวดหวดหวดแล้วก็ skill skill หวดแล้วก็พุ่งตบนี่ไง หวดโอ้โห critical ไปฮะ อือโอ้โหนี่ไง skill โอ้โหกูไม่ทัน ไปไปไป มันจะมี skill แล้วกดมันจะมีร่างแปลงร่างให้ด้วยนะมันสามารถแปลงร่างให้ด้วยแต่ว่า มันน่าจะยังไม่ให้ทำไม่ได้ตอนนี้มันจะไม่ให้เราแปลงร่างด้วยนะ ลบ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 โอเค มาดิโอ้โห เจ็บนะเจ็บนะ นี่ นี่ โอเคครับประมาณนี้กันนะเกมนี้ใครอยากเล่นก็ ลิงก์ข้างล่างเหมือนเดิมนะเกมนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่หน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย